ครับสวัสดีนะครับช่องตะไบ Channel นะครับวันนี้มาดู จะพามาดูเครื่อง เครื่องยนต์นะครับ แบบ แปดแรงม้านะครับ ยี่ห้อ mitsutomo นะครับ mitsutomo เป็นขนาด แปดแรงม้านะครับตัวใหม่เลยนะครับ เป็นเครื่องที่สตาร์ทด้วย กุญแจนะครับ นะครับ เป็นเครื่องที่สตาร์ทด้วยกุญแจตัวนี้ก็ผมก็สั่งมาจากนะครับ เจ้าพระยาการเกษตรนะครับเจ้าพระยาการเกษตรจากกรุงเทพเลย นะครับ ในราคาก็ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พัน กว่าบาท อ่ะ ที่เขาให้มาก็จะเป็นนะครับเป็น เป็น ประแจบล็อกนะครับแจบล็อกอ่าตัวนี้มีกุญแจสตาร์ทมีแหวนนะครับ มีมีลิ่มนะครับแล้วก็มีคู่มือมาหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งแผ่น นะครับคู่มือในการใช้งานนะครับนะ นะเป็น gasoline engine นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ในการสตาร์ทนะครับหนึ่งตัวเป็นแบตแห้งนะครับเป็นแบบอ่า สิบสองโวลต์นะครับนะครับตามนี้เนาะสิบสองโวลต์นะครับ อ่าตอนนี้ที่ผมเช็คก็คืออ่าไฟมาเต็มนะครับเช็ค เช็คโดยมิเตอร์แล้วนะครับมีไฟมาครับนะ เราก็พร้อมที่จะต่อใช้งานเลย อ่าไปดูเครื่องเป็นไงครับก็ตัวนี้ก็ อ่าน่าจะเป็นไดสตาร์ทนะครับเป็นไดสตาร์ทชุดไฟฟ้าของมันนะครับ ชุดไฟฟ้า เราก็มาจ้ำต่อกับตัวแบตนะครับจ้ำต่อกับตัวแบต แต่ก่อนที่จะใช้งานนะครับเราต้องเติม น้ำมันเครื่องก่อน นะครับน้ำมันเครื่อง อ่าเติม น่าจะฝั่งไหนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมยังไม่เติมนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเติม น้ำมันนะครับเติมน้ำมัน อ่า สินค้าสินค้าที่สั่งมาก็แพ็คมาแน่นหนาดีนะครับนะไม่มีการแตกหักเลย นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดน้ำมันนะครับยังมีน้ำมันเลย นะ อ้าวเดี๋ยวลองมาประกอบดูนะครับประกอบใส่แบตเตอรี่เติมน้ำมันดูว่าสตาร์ทออกมามันจะโอเคไหมนะครับ แปดแรงม้านะครับแปด เอช พี นะครับ อ่าครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวผมตอนนี้ นี้ตวงมานี่นะครับหกร้อย มิลลิลิตรนะครับ ว่ามีถังใหญ่นะครับก็จะลองเติมดู โอเค ครับ อ่ะครับเดี๋ยวมาเติมน้ำมันต่อน้ำมันเบนซิน นะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าห้า ผมต้องหาอุปกรณ์ช่วยแล้ว สิบสองสิบสามโอเค ไฟสิบสามโวลต์นะครับ ก็แอบดูนะครับ ต่อเบื้องต้นก่อนนะครับ เอาหนึ่ง หรือสตาร์ทเลยได้ไหม อ่า ครับ อ้าวโอเคนะครับสตาร์ทสักพักมันก็ นะ ก็ติดครับแล้วก็โอเคเลยใช้งานการได้นะครับแบบ อ่าสตาร์ทมือเอ้ยสตาร์ทไฟฟ้านะครับอ่า เครื่องสูบเครื่องยนต์ นะครับ แบบสตาร์ทไฟฟ้าโอเคเลยใช้การได้ง่ายนะครับไม่ต้องไป ไปดึงตัวนี้นะครับนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับรีวิวเครื่อง แบบเครื่องยนต์แบบแปดแรงนะครับสตาร์ทไฟฟ้านะครับยี่ห้อของ mitsutomo นะครับ ก็น่าสนใจน่านำมาใช้งานดีนะครับอ่าโอเคครับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ